นิทานก่อนนอนตอน หญิงขายผัก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่มีสันติ ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็สามารถให้ผลผลิตที่งดงาม ดังนั้นคนในหมู่บ้านแห่งนี้จึงเกิดอาชีพปลูกผักผลไม้ขายด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออาเหมยนั่นเอง ทุกๆวันอาเหมยจะตื่นเช้า มารดน้ำผักทั้งหลาย จากนั้นก็นำผักที่เก็บได้เมื่อวานไปขายที่ตลาด พอตลาดวายอาเหมยก็กลับมาเก็บผัก รดน้ำและใส่ปุ๋ยให้กับผลผลิตของตนเอง เป็นเช่นนี้อยู่ทุกวัน หลังจากที่อาเหมยขายของอยู่หลายวัน อาเหมยก็รู้สึกว่าการนำผักไปขายในตลาดที่หมู่บ้านนั้น ขายไม่ได้ราคา แถมยังขายไม่หมดด้วย นางจึงมานั่งคิดว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถขายผักให้ได้ ราคาดีและหมดแผง เมื่อคิดไปคิดมา นางก็นึกขึ้นได้ว่าในหมู่บ้านข้างๆ นั้นเป็นหมู่บ้านชาวประมงปลูกผักปลูกหญ้าไม่ขึ้น นางจึงคิดว่าหากนางนางยอมตื่นเช้าหน่อย เอาผักใส่ตะกร้าและพรมน้ำให้มันสดตลอด แล้วนำไปขายที่ตลาดหมู่บ้านข้างๆ น่าจะขายดีกว่าหมู่บ้านตัวเองเป็นแน่แท้ เมื่อคิดได้ดังนั้น อาเหมยจึงจัดแจงตื่นแต่เช้า จากนั้นก็ไปขายของที่ตลาดของหมู่บ้านข้างๆทุกวัน ซึ่งแน่นอนว่าที่นั่น อาเหมยเป็นเพียงเจ้าเดียวที่ขายผัก ผักของอาเหมยจึงขายดีทุกวัน และได้ราคาดีกว่าที่ขายที่หมู่บ้านตัวเองอยู่มาก ผักของอาเหมยมีคนมาซื้อจนเกลี้ยงแผงทุกวัน บางคนนั้นมาจองผักของอาเหมยล่วงหน้าก็มี ด้วยด้วยเหตุนี้อาเหมยจึงมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ หลังๆอาเหมยจึงซื้อลาตัวหนึ่ง เพื่อแบกผักไปขายที่ตลาดข้างหมู่บ้านแทนตัวเอง ทำให้นางไม่เหนื่อยจนเกินไป ท้ายที่สุดนั้นอาเหมยก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก่อนใครๆในหมู่บ้าน เพราะนางขยันและอดทนยอมตื่นเช้านั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีความขยันและอดทน ย่อมจะร่ำรวยเร็ว